พี่น้องป้องปาย สบายดีป่าลุง สบายดีพี่น้อง ทำไมไม่พากันไปกินข้าวคุณแม่หืม
เอาหน้าก็แล้วไปได้
พี่น้อง ทำไมมันน่ากินแบบนี้จ๊ะ ฮะ บอกลงมาดูลูก คุณแม่ไปหา มันบาดมือเฮาแม่เอ้ยเฮาอันแม่นยังอย่าบอกได้ว่ามันหนูกัดกินนี่นะ
อืม
<laughs> หนูตะวันแหนเห็นไงเห็นหมากอื้อน้อย
ว่า
เห็นเลยเด้ หนูตะวัน มีกับอยู่ ใช่มี
แม่ไม่ได้
อ่าแม่กึ่งปึ่งอยู่
หยังแต่เนี่ย
เป็นหยัง
ฮักนะไม่อยู่ ให้เพื่อนเท่านาน เหลือหน่อเดียวจักมันไปใส่สองสามหน่อ
เขาก็เอา
หรือว่ามีคนเอาหรือว่างัวกินป้าผู้เก็บปลาก็เก็บ เก็บปลาได้โอ้โหเก่งมาก
เราเคย เราเคยแกงกระดูกแล้ว
อืม ไดลูกได เมื่อนี้สิเปลี่ยนเมนูพี่น้องกินสัตว์ป่าเมื่อนี้ ไหนไหนไหนเอามาดิ วันนี้จะกินสัตว์ป่า สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลุงนะลูกเบิ้ง เมื่อนี้สัตว์ป่า
สวัสดีป้าลุง
สมัครกระดอกกระเดี่ยแท้อันนี้นะ เบิ้งมันเบิดเร็ว
เหียกันล่ะ
หมดแล้วอ่ะ
ลากคักเลือกเอาแกง
ว้ายโอ้โหโอ้ตะวันนะคุบปลาพี่น้องเลย สิเฮ็ดเมนูมกกับ อ่ะมกไว้ปั่นเสามืออื่นเลยแม่มืออื่นเกี่ยวเขาไป
อืม
แล้วก็พากันคุยแล้วก็ลง อะไรนะ เขาเมื่อนั้น
เมื่อไรเขาจะมากันอ่ะปั่น
ฮะ ก็เมื่อนี้แหละแล้วของอาเขาเขาอะ
ตอนไหน
ขาปั้นเขาพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งกองเขาอยู่
ไปปั่นข้าวอาเขา
ปั้นเขาอาเขาแล้ว
ว่าแล้วคนอื่นมาเฮ้ย
ของอาเขาน่ะสองมือเลย มันบอกว่ารถปั่นเขาก็ดี
รถไผคะ
อ่านะ
หรือว่าเสี่ยวคนมาสู้เขาสั่น
อร่อย
ซอยบ่
เออเบิ่งมันหลายคนไหนไหนคะ
ต้องได้อัน ที่อันน่ะ
เปิ้น
เพิ่นก็บอกอัน
ดาว
ดาวของเจ้าดาวเนี่ยจะมาซอยซื้อ
อืมแม่นแล้วมาสอยเสี่ยว
เขาอันก็นะ
อันนี้
มียังเขาก็หายเพิ่น
อืม
มาแต่ก็ได้นะ
ของเลาก็แล้ว
ทั้งคนแล้วก็ไปเอา
มื้อเช้านี้
ยายดาวน่ะแล้วเลยแม่นบ่
เงิน
อะ แล้วมื้อเช้านี้
เกี่ยวเองก่อนนะจะเพิ่นสิว่า
โอ้ยก็แล้วแหละ
นั่งได้กับบ่นั่งพี่น้องป้องไปมานั่งลงพื้น
ช่วยกันมาหน้าผมก็มาละมาช่วย
พอดีแหละเฮากับบ่ว่างเฮากับบ่ได้นั่นเฮาก็สิเกี่ยวของกับปือเฮ็ดเองหั่นแหละ
มาช่วยเนื้อช่วยแห้งลูกแม่รัก
ได้ใจลูกจักโต
อ่า
เออเดี๋ยวจักโต
หน้าแล้วบอกงาน
โอ้ ไปนั่ง
โอ้ลมลม
นั่งนั่งเทิงปะ
เอ๊ะ
แย่ ปานาญาติฝนตก
ลองจักตั้งหนึ่งมันเป็นอะไร
<chuckles>
ปานาญาติฝนตกแล้วตาจีตะลาไปซื้อแนวปกเขาเมื่อวานพี่น้องเอ้ย
จักไห้สองไห้ โอ้ยมันมาน้ำงง
กระจบเจือได้แหละมันเห็นให้เฮาไว้
มันมาหยอกซื่อ
<laughs> จนกินข้าวแล้วแล้วก็เล่นลงเลยบริเวณว่าข่าวเมื่อวานนี่นะ เมื่อนี้น้องฟ้าบอกไปโรงเรียนอีกแล้ว
ๆพรุ่งนี้ค่อยไป
มื้อพรุ่งนี้ค่อยไป
อ่ามาเซเซข่อย
อ่า
พรุ่งนี้ก็เกี่ยวข้าว
แหน่
อ่า
อ่าไปล้างมือ
ไปล่างมือกระเม็นหมดละวะ
ล้างมือ คุบปลารวยๆก็สิไปเซ็ตใส่หมูไปแม่
ไปไว้ลูกเม็นข้าวผู้ผู้ ไปเล่ผู้ผู้ผู้
มาหน่อยไปไว้
งาม
ข้าวดิ
มึงดมมึงรู้มือมึงน่ะ
หอม
แทง เหม็นข้าวอีกแล้ว
ฟ้าใสไม่ไปโรงเรียน น้องฟ้าใสไม่ไปโรงเรียน
ไปขึ้นเถอะ
ไปกินข้าวนะแม่เจ้านะ
ไปขึ้นเถอะ
อืมเดี๋ยวหนูเสียไปล่างพี่น้องเอ้ยแล้วก็สิพัก อืมไปเบิ่งกระสอบ
กิโลก็ได้
เอ้า แม่นซะบ่ ถ้าเราบอกเก็บเบิดเลยได้ พี่น้องบัดนี้เฮาก็สิมาถารถปั่นบัดนี้ รอท่ารถปั่นนะจ้าพี่น้องจ้ามานี่กะ มาเบิ่งกองเขาใหญ่เฮา พี่น้องรุ่นนำกันเด้อ มาถ่ายซิว่าโอ้โหหมองนี่ก็แม่นอันน่ะไม้ มาถ่ายซิว่าเฮาสิได้จักสอบพี่น้องสาวสุนีก็ซื้อกระสอบมาห้าสิบแล้วกระสอบก็อันน่ะตัวซื้อรุ่นก่อนอีกก็ซาเจ็ดสิบ ซื้อกระสอบมาเจ็ดสิบ แต่ว่าคิดว่ามันสิฮอดอยู่เจ็ดสิบ รู้สึกสิบ่ฮอด เพราะว่าปีนี้ข้าวเฮามันก็บ่งามหั้นนะพี่น้อง เป็นยังไง เฮ็ดฮอดคันได้แล้ว ตันไว้แบบบ่ให้อันเวลามันล้มได้มื้อนี้น่ะสงสัยสิไปไกลเติบอยู่ข้อยว่า เฮาสิทางอันใดมันจังสิได้ว่ามันสิบ่เข้าอันนี้เฮา ฮะ เก็บขึ้นไปตอกไม้มันล็อกคอกแคก ได้สิ ได้สิโทรเช็คเบิ่งรถอีกยังไม่มาเลยรถน่ะ คอยซื้ออีกห้าสิบกระสอบ แล้วกระสอบตัวเก้าเป็นเจ็ดสิบแปดสิบสอบ <laughs> แปดสิบสอบกับค่าสิพอนะคาดว่า มันก็มีแต่หัวมันดอกพี่น้อง แต่อยากหัว มารอถาปั่นเขาพี่น้องเขาก็สิไปเฮ็ดกินถาแล้วเขาจะมาลุ้นกันว่ามันสิได้หลายส่ำใดเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็ไปแกงหน่อไม้ก่อนพี่น้องไป ไปเฮ็ดกับข้าวซะก่อน มื้อนี้กินแบบเบาๆมื้อนี้ ซื้อแต่เครื่องมันมาใส่แกงหน่อไม้กินแซ่บๆกินอาหารเจวันนี้ ป้า เบิ่งพี่น้องสาวๆรอท้า <laughs> ว่างใช่ไหมวันนี้
วันนี้พักผ่อนค่ะ
พักผ่อนวันนี้รอรถนอนรอรถสะออนเด้นอนอยู่เปชะแงงชะงังสบายดีปะลุงก่อน
สวัสดีพี่น้องจ้า
น้องไผ่เงิน น้องฟ้าใส
มากินข้าวแล้วพี่น้องกินข้าวกันที่ละคน
น้องไผ่เงิน <laughs> กินข้าวกันทีละคน น้องไผ่เงินกะ
เอาไว้เอาไว้แล้วบ่โทรศัพท์ตะวันน่ะ
อ้าวไผ่สิฮู้
พ่อแม่
แม่ไม่รู้นะ
แม่เอ้ย
โทรนำรถก่อน
แม่
โทรนำรถก่อนนะจ๊ะ
โทรศัพท์ตะวันเอาไว้แล้ว
ตอนนี้กำลังชิดทำแกงเมนูแกงหน่อไม้พี่น้อง เห็นตาแซ่บบ่ออดหลอดแอดแลดผักดีนะแม่ น้ำไม้อันนี้น้ำไม้อันนั้นติ ตัวนี้ ตัวนี้ สะบัดผัก ตัวนี้น้ำไม้กระสะตัวนี้น้ำไม้อันนี้ น้ำไม้อันเลี้ยงน้อง หน่อไม้เรียงน้องเฮาก็สิทับทุบทุบทุบพี่น้อง เมนู แกงหน่อไม้เอาอาณาเพิ่นว่า ข่อยก็อยากคือกันแกงหน่อไม้นะแกงเพื่อนนี่เด้อเราอ่ะ แนวอื่นก็บ่อยากคือกันเพิ่นว่ากินอยู่คุมื้อ นี่ ยังมีผู้อยากแกงหน่อไม้นำอยู่ เออกินแต่เป็ดเป็ดก็กินไก่ก็กินแหละ เพิ่นน่ะเพิ่นว่าเมื่อวานเนี่ยกินแหละเผาปลา
เป็ดมันยังบ่เอาออกมาผูกไว้มันกินเลย
อันนี้ก็ แม่ยังจะเอาเป็ดมา กินน้ำใหม่แล้วก็ยาเลยยังแต่เขาเจ้าเด้อหุงเด้อ
มาหาเขากูจะได้เนี่ย
เขาเจ้าบ่มีมีแต่เขาเฮาก็อยู่รถเขาเจ้าอยู่หลุมยังบ่ได้ขึ้นมา
เขาใหญ่
อยู่ก็ตาเจ้าบ่ได้หมองเก่าว่าหนึ่ง
เอาเข่ายื่นขึ้นมาเลยช่วยหุงเข่านี่
หม้อหุงหม้อหุงได้จะเอามาแล้วบ่
จะเห็นว่าแนวคาดเฮ้ย เอาคาดนะคาดเอา
ขาดกวดเอ้า สิสนั่นสั่นสะเทือนแล้วนี่นะ
คาดกอกอกอสุดไปโฮมกันไว้
อันเวลาทุบพอได้พี่น้อง เวลาทุบมันสิสั่น
อะไรเอาเข่ามายื่นให้แม่เลยยังวะหุงเข่านี่
ติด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  เข้าเข้าอยู่ในนี่นะผ้าเอ้ย ในกระต้านะลูกเขาหุงเขาเจ้า ไปเอ้ย มามา โอ้มันสนั่นสั่นอะดีเด้อพี่น้อง เก็บคู่มือก็ยังมือได้บ่ได้เก็บมันก็ขึ้นมาโลดจะสั่ง บ่ได้ บ่ได้ล้างเมื่อวานนี่เด้ สิต้มแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบาทนี่ สาวจุมีก็สิเฮ็ดต้มแกงหน่อไม้แล้วกินพี่น้องเอ้ย วันนี้แกงหน่อไม้กินนะจ๊ะ จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเจอกันตอนปั่นข้าว ขอบคุณทุกกำลังใจกดไลค์กดแชร์ ขอบใจพี่น้องเบ้อสุโขสุคนเด้อบ๊ายบาย